และต่อจากนี้จะเป็นการแข่งขัน Secret Monster Mob Battle Monster ระดับ โอ จี หรือ Secret เท่านั้นที่จะมาปะทะกันในวันนี้โดยที่ผมจะอยู่ฝั่งสีแดง เพื่อนของผมซูโรจะอยู่ฝั่งสีน้ำเงิน ใครที่เชียร์สีแดง คอมเมนต์สีแดง ใครเชียร์น้ำเงิน คอมเมนต์สีน้ำเงินตอนนี้ ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วย ขอคนละไลค์คนละแชร์ตอนนี้ สแปมไลค์มารัวๆ ใครไม่กดไลค์เท่ากับคุณกระจอก พร้อมแล้วไปดู เฮ้อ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 แล้ววันนี้นะ ผมมากับคู่หูคู่ใจไง
ใช่แล้ว
ดู
โอ้คือใจเขาไม่ใช่ซูโร่ข้าคือจักรพรรดิ The Monarch The Abyss The End The of the World
โอ้คนขับแก๊ปสวัสดีครับ ผมไปสยามครับ ไปส่งหน่อยเอ้า ใครเนี่ย
อ้าแกอย่ามาดูดูราชาปีศาจ
เองแค่เบียว แต่กูเนี่ยมีแค่บนหัวแค่นิดนึงก็พอแล้วดู
อะไรอะไรเองเองมีเปล่าเนี่ยเขาเนี่ยเขาอะไรวะคุไว้ขวิดเนี่ย
อะไรผมก็มีเขาเหมือนกันนี่เขา
<laughs> เออเองมีเขาเหรอ
เอา
เฮ้ยเองไม่ฉลาดอะดิมีเขาเว้ย
ได้ได้ได้ ได้ไอ้นี่เหลี่ยมนะได้มึงไปฝั่งนู้นเลยไปฝั่งนู้นเลยบักปอบ
เอ้ ย
ไม่คิดว่ามันจะเล่นมุกอย่างนี้ออกมาฉุนเลยว่ะ
มาเด้
ห่างกันแล้วมาเริ่มไปดีกว่าในราวแรกใครเชียร์ใครอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยเนาะสีน้ำเงินเนี่ยกระจอกสุดแต่สีทองเนี่ยคือดีสุดมาเลย น้ำเงิน
ในฐานะที่ผมเป็นจักรพรรดิเงาหมุนเลยโอ้ได้ออกมาแล้วสีฟ้า ดีป่ะวะเดี๋ยวมัน normal ดีกว่าเอ้า
ดูแล้ว monster ที่ผมจะได้คืออะไรออกมาเลยสีฟ้าเหมือนจะเป็นสีฟ้าทั้งสองคนด้วยหรือเปล่า Secret ว้าว เหมือนของไอซูโร่จะเป็นเป็นน้องเหมียวว้า
ได้แหละมั้ง
โอ จี Brainrot แต่ผมเป็น Strawberry Elephant เหมือนกันแหละพร้อมยังอะเฮ้ย
โอ้ยพร้อมแล้วเว้ยมาดิโอ้ยเราจะไปชนะเขาไหมเนี่ย
น้องเหมียวเหรอน้องเหมียวเจอ Strawberry Elephant หน่อยรู้อะไรพวกเรา
อะไรสตรอเบอรี่ elephant จะไปสู้กับนกนางนวล
เจอช้างช้างเอ่อตกมันตกมันขวิด
ช้าตกมัน
ตกมันขวิด
ช้าตกมันแล้วไง
ตกมันขวิด
เอ๊ะโอ้ยโอ้ย
ขวิด ขวิด
แย่ละเป็นการละดีนะ
โอ้ยมีการกระทืบเท้าด้วยเป็นไงกระเด็นไปดิกระเด็นไปดิ
ศึกษาแล้วไงผมพ่นไฟได้
พ่นไฟ
อ้าว
พ่นไฟเหรอ่
ไม นกนางนวล
สงสัยนกนางนวลลืมแปรงฟัน <laughs> ตายห่าเลย
โอ้อะไรวะเนี่ยโอ้ตาแรกแค่นั้นแหละดวงยังไม่ค่อยดีตาต่อไปสีทองมาเลย
เออไม่อยากเชื่อเลยว่ะเออ โอ้ยสะใจว่ะออกตัวนำไปก่อนหนึ่งศูนย์แล้วภาพมันทำทำบ้าอะไรวะนั่นน่ะ มันเอามันหมุนวงล้อระยะประชิดเหรอรอบนี้
ด้วยพลังดวงจิตดวงวิญญาณดวงตูดเออจะเชิญเชิญราชาปีศาจจงออกมาสีทองโอ้
สีทองจริงด้วยผมล่ะ ทอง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 ไม่เบะ Secret Brainrot again แล้วของไอ้ฟ้า
อะไรวะเนี่ยไม่ได้เป็นสีทองจริงไหมเนี่ย
ไหวหรือเปล่าวะฝั่งนู้นอ่ะโย เปิดประตูไม่เตะ
มาดิ
ดูทรงจะเป็นสองศูนย์
สองศูนย์อะไรฮะไอ้ไอ้ส้ม
บ้าอะไรน่ะบ้านวิ่งหนีวิ่งหนีอูดินดุนดุง
ต้องเป็นหลอกมีต้นไม้อะไร
โอ้ยโอ้ยโอ้ยภาพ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 บุจาดภาพบุจาดภาพบุจาด
เจอนี่หน่อย โอ้โอ้ my god นี่เป็นการต่อสู้ที่สุดยอดการต่อสู้ที่เสียวซ่าเลย
ต่อสู้ไม่ค่อยอะไรรู้สึกเสียวๆไงไม่รู้อ่ะฟันดาบกันแล้วฟันดาบกันแล้ว
ฟันดาบกลับบ้านเอ้า
นี่ไงทุบหนึ่งที
แล้วยังไง
ทุบบากอ่ะ
โอ้ยสีทองจริงไหมเนี่ย
โอ้ยโอ้ยสามได้ไงสองโอ้ยโกงปะเนี่ยโอ้ยสองสองนะสองนะ
โอ้ยอะไรเนี่ยสีทองไม่ใช่เหรอ
ก็บอกแล้วเอ็งอ่ะมีแค่สูตรใส่แต่ชุดเกราะมาไงเออคนจริงมันต้องถอดชุดด้วยใส่แค่จะงอย
ได้ได้ต่อไปต่อไปเอาจริงละ
โอ้ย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  โอ้ย
เฮ้อเฮ้อเฮ้อรอบที่เนี่ยฮะ ต้องเจอนี่หน่อยสู่เฮลิคอปเตอร์ ฉันจะบุญแล้วนะเฮ้อ
โอ้ยไอ้นี่มันเบียวมันบูชาเอาวะผมบ้าง เออไม่เอาอีกแล้วตัวนี้อีกแล้วหรือโอ้ยไม่ค่อยชอบเลย ได้สีม่วงมันก็ต้องของดีถูกต้องไหมล่ะ
แก ต้องเป็นส่วนหนึ่งของความมืด และจัดการมันซะ
ไอ้ป้าพร้อมไหมเพื่อน
พร้อมแล้วเพื่อนเปิดได้เลย
พร้อมครับผม ผมตัวอะไรก็ไม่รู้เนี่ยดูดิดูสภาพร่างกายมันดิ ตัวปรสิตเหรอ ว้าวโหไว
เออเต็มเต็มเลยอ้าว
ไวจัดฮะ อันนี้คือเสมอปะเนี่ยมันชนะยังไงวะมันหายคู่น่ะมันเสมอเนาะ
วิทย์พวกนี้หน่อย เฮ้ยชนะด้วยเจ็ดศูนย์
ฮะ สองหนึ่งไม่เป็นไรผมว่าผมไม่แพ้หรอกเว้ยใช่ไหมตัวเราเรามั่นใจ สู้ สู้ อ่ะไอ้สู้หาย ได้ยินเสียงมันเหมือนอยู่ข้างล่างเลย
เอาละรอบนี้ ฉันจะสุ่มแล้วนะเดสุ่มในที่รับตาคนแอบสุ่มเป็น introvert เฮ้ยแอบสุ่มก็ได้สีทองเว้ย
ทองอีกแล้วเหรอวะมันได้ยังไงกันเนี่ย เอา โว้ยน้ำเงินอีกแล้วอยากได้ legendary อ่ะโถ่ เซ็งชะมัดเลยอ่ะ
โอ้ my god ในที่สุดโชคชะตาก็เข้าข้างเราแล้ว โอ้นี่มันสุดยอดไปเลยโอ้ถ้าเป็นเจ้าตัวนี้ที่มีกล้ามเนื้อมหาศาลต้องชนะแน่
What What is that ไอ้ซูพ่อมาใช่ไหมเพื่อน
เอ้ยฉันพร้อมแล้ว
ไปเลยพวกเราหนูแฮมสเตอร์หนูประเทศไทย
ฮะ
เจอกับกระต่ายแล้วล่ะ
อะไรเนี่ยหนูแฮมสเตอร์ประเทศไทยขออนุญาตโดดกินหมดเลยละกัน
หนูประเทศไทยแท้มันลูกพ่อ
โอ้ยขี้โกงว่ะ
แท้มันลูกพ่อ
เฮ้ยหนูประเทศไทยมันเยอะจังอ่ะเฮ้ย
หมาหมูหมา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 หมู
โกงนะเนี่ ย
หมาหมูอันนี้อันนี้อันนี้หนูหมูหนูหมูว้ายแสกเพิ่มกองกองเอากองเอาเฮ้ย
เออเจอเอ้าเดี๋ยวแย่แล้วเสกบินฟัง
ว้า
เฮ้ย โอ้ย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 ชนะนะเนี่ยอย่างนี้ชนะนะเนี่ยถ้าหนูตายหมดอ่ะถ้าหนูตายหมดชนะนะเว้ย
จะ อะไรสีแดงฝั่งกูนะ
เออเออยังมีพักพวกเว้ยเฮ้ยเฮ้ยหนูหมดแล้วนี่หว่ากูชนะแล้วเว้ยเนี่ย โอ้ยไม่ต้องดูให้รู้ผลผมก็ชนะอยู่แล้วเอาเอามีการเพิ่มจำนวน ทุกคนเพิ่มจำนวนเออ
อันนี้หนูประเทศอะไรเนี่ยกูหนูประเทศไทยมึงหนูอะไรเนี่ย
<laughs> อันนี้หนูหนูประเทศแบบเออแถวแถวแบบรัสเซียอะไรเงี้ยเออนี่นี่ก็หนูเหมือนกัน
หนูไซบิ๊กเหรอวะแม่งเอ้ย
เออเออมันกินเยอะไงแหม
โอ้ ยกินจูแพ้โอ้ยสองสองโถชนะเทียไอ้เท่า
หนูไซบิ๊กชนะเว้ย เอาละรอบนี้ของผมต้องชนะแน่นอนมาเลยสีทองเราชนะกันติดต่อรวด อุ้ยทองสีรอบติดเราที่เป็นดวงดีจริงๆเลยดูจะเอาเออเดี๋ยว มันหายไปไหนตั้งแต่เมื่อกี้แล้วไอ้เราเอ้าหายไปไหนเนี่ยเฮ้ยไหนมัน ทีพีไปดิ loading terrain นะ อยู่ไหนเนี่ย
เอ้าสวัสดีเพื่อน
มาทำอะไร
มาหมุนในนรกไง
มาบุญทำไมตรงนี้
เอ้า
พี่กรณ์
มันโกงไหนเขาเปลี่ยนดวงไว้เปลี่ยนที่ไว้ไปไหนก็ไปไปปอบคุณจะหมุนเนี่ย ต้องให้โชว์ แน่ เออต้องเปิดสถานที่ยสีทองไปกับสนาม
เฮ้ย
แล้วผมจะได้โอ้ เป็นสถานที่ปีศาจนรกโผล่มาเลย
อะไรวะเนี่ยโคตรขี้โกงเลยแต่ไม่เป็นไรรอบนี้ผมก็ต้องเป็นราชาปีศาจแน่นอน
เออ ราชาปีศาจอะไร ไหนอะ อ้าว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 
ไป
อ้าว ตัวอะไรอะ
คุณราชาปีศาจจริง
โอ้ โอ้
ไอ้กิน ข้าคือสเลนเดอร์สเลนเดอร์ปีศาจเอาว่ะมันสู้กันแล้วว่ะ
โอ้ โอ้ โอ้วับวับโยผมวับไปโจมตี
ความแล้วยังไงนี่หมอบต่ำเว้ย
ก็ว่าอยู่ ระวังหัวใจอะไรวะแม่ง jump scare เฉยเลย
เออ โอ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันมันหมอบต่ำเพื่อเสกซอมบี้
อุ้ยตัวผมมันเหมือนเหมือนกระดาษเลยปะเนี่ย เฮ้ยซอมบี้ตายไม่นะอ้า
เออ มันโดนซอมบี้ที่มันเรียกออกมาแปลงร่างกายเป็นซอมบี้ปีศาจแล้วราชานรกก็ตายแล้วอ้าว อ้าว โอ้
มันได้
easy เว้ย
ได้ยังไงวะ อ้าว อะไรวะอย่า jump scare ดิ เฮ้ยก็ไม่อยากจะเล่นต่อแล้ววะอยากเจอแบบตึงๆอ่ะมีไหมวะ
เออมีมีมีครับมีครับ
ฮะ
เอาละการแข่งขันรอบต่อไปนะครับผมกรรมการซูโรเป็นผู้ให้คำบรรยายนะ ตอนนี้ซูโรกำลังจะหมุนวงล้อรอบต่อไปนะ
มึงเป็นมึงเบียวอะไรเดี๋ยวเฮ้ย
ไม่ได้เบียวครับเป็นส่วนหนึ่งของความมืดนะ
อะไรของมันวะ ตะกี้ผมหมุนแล้วไปแอบหมุนมาได้ legendary เว้ยเฮ้อมาเลยเออต้องงี้ super strong monster แล้วไอ้ฟ้าล่ะ
อะไรวะเนี่ยนี่มันตัวบ้าอะไรวะเนี่ยนี่มันซอมบี้
ลุยเลยหมูเฮา ซอมบี้อะไรซอมบี้ซอมบี้เอ่อเบนเพรสเหรอ
เอานะซอมบี้เบนเทรสฮะกำลังวิ่งเข้าใส่ตัวอะไรก็ไม่รู้นะ มันมีอาวุธด้วย
นี่เจอรับแต่พิฆาตหน่อยเด้อ พลังของเอ่อไอติมเหรอ
อะไรนะมันตัวบ้าอะไรวะเนี่ยมันมีเกาะด้วยมันเอาเอาสบายนะซอมบี้เบนเฟส
ตายนะซอมบี้เออพลังจักรจันทร์เนี่ยพลังจักรจันทร์เนี่ย
โอ้ no
ตายนะ อันนี้คือตายนะหมดแล้วมั้งเนี่ย ก็หมดแล้วโอ้สามสามเว้ย
อะไรวะเนี่ย ไม่สามสามบอกเออดีอยู่
นี่ไงมัวแต่แบบเบียวกรรมการไงแพ้แล้วบึกบอบ
โอ้
สามสามรอบนี้ เลสปินนิ่ง ใช้สูตรก็ต้องได้ legendary ดิวะสวย legend ผมได้ legendary คุณได้ตัวอะไรอ่ะฮะ
อ่าเออคุณได้ legend เหรอผมผมผมก็แน่นอนว่าผมก็ต้องได้แบบสุดยอดดิดิ ไม่ แต่อย่าดูถูกสี
อัปเกรด Entity fuck อะไรฟาดได้อะไรอ่ะ
อะไรวะเนี่ยมันแค่อัปเกรดล่างขึ้นมาไม่ใช่หรอ
รู้ได้บัวว้าวหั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 วเอ้ยเอ้ยวงล้อวงล้อบังว่ะ
เจอนี่หน่อยวิชาแย่งเงาพันล่าง อะไร อะไร skeleton skeleton จะสู้กับซอมบี้มันยังเร็วไปอีกร้อยปี
ฟาดฟาด ฟาดให้ฟาดเข้าหัวฟาดเข้าหัว
มันยังเร็วไปอีกร้อยปี
อุ้ย
และในจังหวะนี้นะซอมบี้ได้วิ่งทำการเข้าใส่
แปลก
skeleton ไม่ยั้งนะเนื่องจาก skeleton มีแค่กระดูกนะจึงตายหมดเลยนะทำให้ซูโรขึ้นนำเป็น สี่สาม ในตอนนี้นะโอ้สุดยอดเลยนะซูโรซูโรคือพระเจ้านะทุกคนอย่าลืมเรียกซูโร พระเจ้า
ยกสอง wave สอง wave สอง
เอาเวฟสองมาดิ
เฮ้ยทันได้ไงอะ
เออ wave สอง wave สองมาดิมาดิมาดิ
wave สองพอนะโอ้ยเฮ้ยเอาว่ะเหมือนเหมือน
โอ้ย
skeleton ผมเหมือนแบบมี buff ว่ะมี buff ว่ะ
มี buff เหรอมี buff เหรอตอนนี้ ซอมบี้ผมนะฮะได้ทำการเข้าแทรกซึมหน่วย skeleton จึงตายหมดเลย
เอาว่ะตึงตึงตึงพอกันพอแบบ
ครับผมผมชนะนะทุกคนครับทุกคนอย่าลืมพิมพ์ใต้คอมเมนต์นะซูโรเหนือกว่า MTR
มึงเลิกเบียวกรรมการนี่มึงปอบ
เออ เออกูจะได้แล้ว
รอบนี้วัดวัดไปเลยไม่ต้องหมุนใช้ดวงอย่างเดียวในการสุ่มออกมาเฮ้อเอางี้ไหมไม่ต้องรู้ว่าเราได้ legendary หรือ rare วัดเลย
ไปเนี่ยวัดเนี่ยวัดไหนอ่ะวัดเลย
ไม่ต้องหมุนแล้วก็ดวงดีอยู่แล้ว Dino Monster ไอโดบิตะนี่หว่า
โอ้ยได้โนบิตะโนบิตะมีไฟโอ้โคตรเท่เลยมาพร้อมแล้วเพื่อน
เจอดิโว้
เจอนี่หน่อย
ดูดูดูให้ดูท่าวิ่งก็แบบว่าท่าวิ่งก็โคตรเบียวอะนี่ไงกัดกัดหลังดิกัดหลังดิคันหลังไหมจ๊ะ
เฮ้ยมันยิงอะไรอ่ะมันยิงอะไรอ่ะ
คันหลังไหมจ๊ะเอาคันหลังไหมจ๊ะคันหลังไหมจ๊ะ
หันหลังเหรอเจอนี่หน่อยเจอนี่หน่อยเจอหน่อยระเบิดปรมาณู
นี่ไงตบหัวไปนี้เออตูบหัวกัดหัวตบหัวเปี้ยเปี้ยเปี้ยหัวเปี้ยหัวเปี้ยหัว
ระเบิดปรมาณ ว้าวกระหัวเลยเจอเจอระเบิดปรมาณูหน่อยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวภาพไม่เหมาะสมติดเลทสิบแปดบวก
แป๊ะแป๊ะหัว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 
แปะเออเออเดเจอดูนี่นี่ระเบิดระเบิดเข้าไป
เฮ้ยมันถึกจังวะ โอ้โหเวทมันปล่อยพลังอะไรออกมาเยอะเลยเนี่ยเฮ้ย
เอาว่า เข้ามุมแล้วอัดมุม
โอ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เออฟาดหางจระเข้
เออ เออ
ฟาดหางจระเข้เออ
เออเออเอ อ
โอ้วันนี้ใครตายวันนี้ใครตาย
ตาย
วันนี้ใครจะตายครับวันนี้ใครจะตายครับ
กลัวมึงก่อนเลยมา
ไม่ไม่ไม่ตายแล้ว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 เหมือนกูต่อยมึงไม่เข้าเลยอ่ะ
เออ
ไม่ไม่ไม่แต่มึงต่อยกูเข้าวะเนี่ยปอบ
เอาอย่างนี้กูจะได้เนี่ย
ไม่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 ตายเว้ย ต้องให้ช่วยต้องถึงมือพี่ ต้องถึงมือพี่ นี่นะ ต่อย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 
โอ้ยโอ้ยโกงขี้โกง
ไอ้อย่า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 เพิ่งต่อยอย่าเพิ่งต่อยเมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้กูต่อยตัวศัตรูมึงไปต่อยไดโนเสาร์มึงไปอ่ะห้าหมัดท่านี้กูต่อยห้าหมัดแล้วตายถือว่าเจ้าหนึ่ง
โอเค
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
โอ้ยตายกูชนะ
<laughs> ฉันนะน้องพี่ถึงกว่าเองเยอะไอ้กระจอก
อะไรวะโคตรขี้โกงเลย
เฮ้ยไม่ต้องหมุนรู้สึกว่ามันว่ะได้ลุ้นด้วย ไม่หมุนอีกรอบหนึ่งปะล่ะน้อง
เออมาดิไม่กลัวเว้ย
ดูซิว่าดวงผมกับดวงไฟฟ้าใครมันจะแจ๋วกันวะมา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 เลยหมูแดง newbie monster what เอ่อไม่สระผม monster เหรอ
ตัวผมเนี่ยได้ชนะไปแล้ว เมื่อสิ่งนี้ได้กำเนิดขึ้นมา
มึงเลิกเบียวดิ ไอ้ไม่สระผมมึงเลิกเบียว
เอาล่ะ ไปจัดการมันซะเจ้าไม่สระผม
มันจะไปชนะยังไงวะไม่สระผมอ่ะ เออดีได้เว้ย
อะไรบ้องเหลี่ยมๆเนี่ยมันโดน โดนผมทีเดียวนะเออผมไฟฟ้ารู้จักเปล่าเออ
ว้าวปล่อยเลเซอร์ได้
เลเซอร์แล้วไงเจอนี่หน่อยผมแสนโมผมแสนโม
อีรังแคเต็มเลยเนี่ยปล่อยรังแค
ไปกูคันคันหัว
อย่าปล่อยรังแคดิขอร้องอย่าปล่อยรังแค
เจอโชว์โชว์พลังคันหัวหน่อย
อย่าปล่อยรังแค
พลังคันหัว
โอ้ยรังแค
<laughs> เจอหน่อย
นี่ไง นี่ไงเจอเจอไดเป่าผมหน่อย
กลิ่นผมกลิ่นผมนี่ไม่ได้สระ
เจอไดเป่าผมไดเป่าผม
อ้าว
<laughs> ตายแม่งเลย
อะไรวะเนี่ย นี่ตายเหมือนกัน เอาเว้ย
เฮ้ยไอ้ป้าแพ้ขาดนะเนี่ยไม่ไหวแล้วเพื่อน
อะไรวะขี้โกงอ่ะ
แพ้ขาดจัด <laughs> รอบนี้เพื่อความเท่าเทียมให้เลือกเลยไอ้ฟ้าว่าเองเนี่ยจะเอาฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวา
ฉันเอาฝั่ง ตรงกลาง
ตรงกลางไม่มี กูเอาก่อนแล้วกัน
เอ้ยกูเอาเลยละกั้น
เฮ ย
เอ้ยกูสีทองเว้ย
อะไรกันเนี่ย
เออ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 เขาเรียกว่าไว้ก่อนได้ปูดไว้ก่อนได้ปูดเปิดก่อนได้ตูดเฮ้ยมา
Water Monster
มาดิ
ไอ้ฟ้าได้อะไรอ่ะ What เข้าตัวเองหรือเปล่าไข่เข้าตัวเองอะน้อง
โอ้ไข่เข้าเหรอไข่เข้าไข่เข้าก็เสกเลย อะไรวะเนี่ย ปลาเบิก ปลาหมึกติดหัว ไป
What ผมได้อะไรวะเนี่ยมันชื่อว่าอะไรอ่ะ Heavy Cooling Sentinel
ไปเลยจ้าปลาหมึกเฮ้ยอย่าดูถูกปลาหมึก
โอ้ยปล่อยโอ้ มึงปล่อยอะไรออกมาเนี่ยปลาหมึกมึงอะ
ปลาหมึกปลาหมึกปล่อยปล่อยปล่อยเมือกปล่อย
ปล่อยน้ำดำ
มันสีทองจริงปะวะเนี่ย ว้าว
กูให้มึงเลือก monster หนึ่งตัวมาสู้กับกู
ตาย
อ้าวอ้าว อะไรเนี่ยเฮ้ยยอมง่ายเกินน้องยอมง่ายเกินตาไทยมาตาไทยมาโอ้ตาไทยมา
โอ้ยอะไรวะเนี่ยทำไมทำไมแพ้หมดเลย
ไม่ไหวว่ะไอ้พวกนี้มันกระจอกเกินว่ะ
นี่อะไร
โอ้ยโอ้ยฝั่งน้ำเงินหนึ่งร้อย ฝั่งแดงหนึ่งร้อยสิบหกแต้ม
อ่าเดี๋ยวไม่ใช่แล้ว
ไอ้ป่ะ
ได้ ไอ้เดาได้ เอ็งต้องเจอ เอ็งต้องเจอดิกูขอเลือกแค่ตัวนี้เอ็งจะเอาตัวอะไรก็ได้เลย
โว้ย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  legendary ว่ะ
เออ
เอ้ย โอ้ย สองตัวดินี่สองตัวดิ Immortal เฮ้ยตัวผมชื่อ Immortal โคตรเบียวว่ะ เอาสามหมอสามนะสามวัดนะสามวัดนะ
ก็มาเนี่ย มามา
แล้วไปแล้วไง วู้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 
ไปเลยทุกคน
ว้ยของเท่ Immortal โคตรเท่
เอาอะไรยังไง เจอนี่หน่อยลาวินทานรับแสงสีฟ้าที่ทำลายดวงตาสายตาของทุกคน
ต่อยกัน แค่มันดูดมันดูดอะไรบางอย่างเข้าตัว กะ The Immortal ด้วย เอาเดี๋ยวนะทำไปเหลือสองตัว
เออ เออเจอนี่หน่อยลำแสงสีฟ้าดวงตาแห่งลาวินทาน
พูดไม่นะ ต่อยมันดิเราไปต่อยเราเป็นตาดิต่อยเราเป็นตาอย่าไปต่อยนั้นมันต่อยเราเป็นตาไอ้หนู ไอ้หนูไอ้หนูไปต่อยศพทำไมไอ้หนูต่อยอย่าต่อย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 ศพมันต่อยศพอะ
กลายเป็น เออ เออเป็นไงล่ะศพที่ฉันใช้ตาที่แล้วมันเอาไว้หล่อ
ไม่นะแล้วไอ้นู่นอ่ะเออฝั่งนี้มันกว่าเยอะเออเออสวยสวยตูมตูม
อะไรอะไรอะไรยังไง
นี่ไงสองลุมหนึ่ง สองลุมหนึ่งตายนะ
สองลุมหนึ่งอะไรยังมีเราวิทานอยู่เว้ย
ตายนะ แล้วไง
เราวิทานเอาหน่อย
เอลการเดียนเองตายแน่
และเอลกาเดียน
ตายดีเลยกระทืบเท้าต่อยฮุกซ้ายฮุกขวาฮุกซ้ายฮุกขวาฮุกซ้ายฮุกขวาตาย
เอลกาเดียน ตายเหรอตายเหรอเราวิทานยัง ดูดูดิดูเราวิทานนี
เฮ้ยเราไป่ตายแม่งเลือดไม่ลดเลยเนี่ย โอ้ยคำราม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 โอ้แตกแตกคำรามแตก
แตกอะไรเลือดไม่ลดเลย
แตกนะแตกนะอุ้ยรวมแล้วเอาละมัดรวมดิสวยเพื่อนสวยเพื่อนมัดรวมเลย เจอปืนกูมินิกัน
อะไรเนี่ยปืนบ้าอะไรเหรอติงตองจัดดู
โอ้ตายนะเราเราตายตายนะเราตายตายนะเราตายตายนะ ว้าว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 เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วจ่อรูจ่อรูจ่อรู
โอ้ยแล้วทำไมไปจ่อลูกกันขนาดไหนไม่เป็นไรยังมีเบบี้อยู่
จ่อรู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 
เออกูลงไปดูด้วยเออ
เอาวะจะเป็นใครครับจะเป็นใครครับระหว่างเราไปตาล ไปแล้วหนึ่งไปแล้วหนึ่ง
ไม่เราไปจานไม่ ทำหมดเลย ได้ไง
ลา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 
แล้วกูแพ้เนี่ย
แน่นอนเดี๋ยวว่าเพื่อนเองแพ้เดี๋ยวน้อง
โอ้ยฟิสิกส์เนี่ยไป
อุ้ยโคตรเท่ดูดิมันมีการปล่อยเลเซอร์ด้านบนด้วย
โอ้อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยแพ้จริงปะวะ มันยังเหลือศพไอ้ฟ้านี่หว่า
เล่นหน่อยเจอเจอเจอ
ว้าว
เอาไป เอาไปให้หมดเลย
ว้าว
ไปหมดเลย
ผู้ที่ชนะในการแข่งขัน deathmatch สุดอันตรายในวันนี้นะจะเป็นใครไม่ได้ไปนอกจากชื่อของเขานะซูโรนะโอ
อะไรครับซูโรอะไรครับผมเหลืออีกไม่ต้องได้หมดครับเห็นไหมครับหนึ่งหลอดก็จึงนึงน่ะ
้ เออหนึ่งหลอดไม่นับครับหนึ่งหลอดไม่นับใส่เดียวได้หมดครับผมผมอื
เหมือนผมเป็นฝ่ายชนะนะวันนี้
ม ไม่ครับผมชนะครับเห็นไหมฮาบิงเกอร์นะแฮมเบอร์เกอร์นะโอ้และซูโรก็ชนะไปในที่สุดนะ
โคตรคีโมอ่ะผมชนะโว้ย
ครับผมขอให้ผู้เข้าแข่งขันยอมรับความจริงด้วยนะว่าในโลกนี้นะซูโรหล่อและเท่ที่สุดแล้วนะอืม
ศพนี่ไม่ตายทีวะ มันลอยกลางอากาศด้วยเนี่ย
เฮ้ยเงี้ยเหลือคนสุดท้ายในสนามชนะเนี่ย
อะไรก็นั่นก็ตายนี่ไงแต่แต้มกูก็แบบหกห้านะอืมทำไมหรอ
เออเออไม่นับแต้มครับนับนับมาคนที่อยู่รอดสุดท้ายไม่เคยเหรอไม่เคยได้ยินเหรอ
เหลือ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 
โอ้ย